ในใจของประชาชนคนไทยหลายคนบางคนบอกว่าเราอดทนมานานมากแล้วคำกล่าวอ้างครั้งนี้ว่าปืนลั่นมาเป็นระเบิดจากกองขยะมันฟังไม่ขึ้นทำไมเราถึงไม่ตอบโต้ให้สมน้ำสมเนื้อแต่ขณะเดียวกันค่ะการที่ไทยเราอยู่นิ่งเก็บหลักฐานไปบอกประชาคมโลกเนี่ยอาจทำให้ไทยเนี่ยเราถือแต้มเราถือไพ่ที่เหนือกว่าเรื่องที่ไทยไม่ตอบโต้ก็ทำให้อดีตทหารไทยชื่นชมในสิ่งนี้เหมือนกันสิ่งที่ไทยเรานิ่งแล้วก็อดทนเก็บหลักฐานเอาไว้ก่อนเพราะว่าแม้ว่าจะมีหลักการในการปฏิบัติการตอบโต้ก็ตามอย่างในภาพจะเห็นว่าการยิงปืนคอคุณผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆจะยิงให้ได้ผลยิงให้ได้มาตรฐานต้องมีการช่วยกันอย่างน้อยก็ต้อง2นายคนหนึ่งจับฐานอีกคนหนึ่งโหลดกระสุนเล็งองศาหน่อยสิหาพิกัดมุมยิงแล้วก็ยิงออกไปแต่เย็นวานนี้ตามเอกสารของพลจัตวา นิด ณารงค์รองเสนาธิการภูมิภาคทหารที่ 4 และประธาน RBC กัมพูชาที่ส่งถึงเสนาธิการกองทัพภาคที่ 2 และประธาน RBC ไทยชี้แจงบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออุบัติเหตุระหว่างการจัดตั้งการทำความสะอาดฐานที่มั่นทำให้กระสุน DKC หรือว่า DKZ ที่ตกค้างอยู่ในกองขยะมันระเบิดขึ้นมาแล้วครั้งนี้ระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยทหารกัมพูชาเราเองก็บาดเจ็บ2นายก็แสดงความเสียใจแล้วก็ชี้แจงว่ากัมพูชายังยึดมั่นในการแก้ไขปัญหาโดยหลักสันติวิธีแต่ข้อตกลงต่างๆที่ลงนามกันไว้กัมพูชาเขาบอกว่าเขายังยึดมั่นเขายังเคารพเขาเสียใจแต่เขาก็ไม่ได้ขอโทษนะคะ
แต่ทางพลโทพงศกรรอดชมพูอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติมองว่าการออกมาปฏิเสธแบบนี้เป็นการแก้ตัวเนื่องจากปืนคอไม่ได้ยิงง่ายๆแล้วกัมพูชาเองก็ทราบระยะยิงอยู่แล้วแต่เป็นการจงใจยั่วยุเพื่อให้ฝ่ายไทยยิงกลับไปครับ
ปืนครกเนี่ยมันยิงง่ายไหมมันไม่ง่ายนะเพราะมันต้องมีการตั้งมีการปรับ มุมเล็งอะไรต่างมุมสูงอะไรต่างแล้วก็มุมยิงมุมสูงนะแล้วก็ต้องมีวางปล่อยลูกระเบิดลงไปดังนั้นไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุแน่นอนนะครับในวิธีการแก้ตัวก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างก็คือทำการยั่วยุมาก่อนมีการยิงมาก่อนอย่างคราวที่แล้วก็มียิงมีวางระเบิดมีอะไรต่างๆเนี่ยเป็นแบบเดิมทุกอย่างนะครับ
พลโทพงศกรยังบอกด้วยนะครับว่าการรบครั้งต่อไปมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดขึ้นนะครับนอกเสียจากว่ากัมพูชาจะเกิดปัญหาการเมืองภายในประเทศของตัวเองขณะที่ฮุนเซนก็ใช้วิธียั่วยุให้เกิดสงครามเพื่อแสดงให้ประชาชนชาวกัมพูชาเห็นว่า กัมพูชาชนะประเทศไทยได้เนี่ยคือพยายามจะสร้างภาพว่าเขาเองเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่เหนือกว่าประเทศไทยครับ
ค่ะเรื่องที่เราไม่ตอบโต้เราเก็บหลักฐานไปชี้แจงต่อเวทีโลกเลยว่าเราเนี่ยถูกยิงก่อนลดทอนความน่าเชื่อถือของกัมพูชาใช้เฟคนิวเป็นอาวุธตลอดเลยใช่ไหมฝั่งนั้นและนี่เป็นกุญแจสำคัญนะคะทำให้ไทยเราเนี่ยชนะกัมพูชาในเวทีโลกค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ